สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สวนคุณยายนะคะ ดิฉันอารีจูงสาย สตรีต้นแบบของตำบลพลิ้ว หมู่สามค่ะ ตามกันมาดูเลยนะคะ สำหรับผักวันนี้นะคะ อันนี้เป็นผักแคเตี้ย จะมีผล มีดอกเร็วมากเลยนะคะ กินไข้หัวลม แล้วก็จะมีมะตูมแขกนะคะ ต้นนี้คือมะตูมแขก มะตูมแขกลดความดัน แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ อันนี้พริกไทย แล้วก็พริกสด ส้มมะปี๊ด น้ำของมันมีแคลเซียมสูงนะคะ มีอนุมูลอิสระเยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นเลยนะคะ ค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ คือมะกรูดใบและลูกมีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ ลูกของมันสามารถเอาไปทำยาสระผมได้เลยนะคะ ต้นตะไคร้กินแก้ร้อนในนะคะ ต้มยำ กินดีมากเลย เราไปต่อเลยนะคะ ต้นกะเพรา ใบกะเพรานี่สรรพคุณแก้ร้อนในนะคะ อันนี้พริกเลยนะคะ อันนี้ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยนี่แก้โรคหัวใจดีที่สุดเลยนะคะสามารถกินสดๆเลย แล้วดอกของเขาเอาไปตำน้ำพริกแกง ทำเครื่องแกงเครื่องเทศนะคะ ต้นนี้คือพริกขี้หนูบ้านนะคะ เม็ดจะเล็ก รสชาติของเขาร้อนร้อนแรงมากเลย แล้วก็ทำกิน บางคนคิดว่าพริกกินทำให้สายตาเสีย แต่จริงๆพริกบำรุงสายตานะคะ ถัดต่อไปก็จะเป็นต้นนี้คือใบเสม็ดนะคะ กินเพื่อบำรุงหัวใจ ยอดของมันยอดอ่อน กินกับน้ำพริกนะคะค่ะต้นนี้คือต้นมันปูนะคะ มีอนุมูลอิสระที่สูงมาก ชะลอความแก่ได้ดีที่หนึ่งเลยนะคะ ถึงเขาจะเป็นไม้ต้นใหญ่ก็จริง แต่เราสามารถตัดแต่งพุ่มให้ต้นเล็กได้ ยิ่งตัดยอดก็ยิ่งออก กับปุ๋ย ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยขี้วัว อินทรีย์ชีวภาพ เวลาว่างอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งเรามาพรวนดินเพื่อปรับสภาพดินให้ฟู รากของต้นพริกไทย อันนี้คือพริกไทยจะได้เดินสะดวก พอรากเขาเดินสะดวกเขาก็จะเพิ่มอัตราการโตไวของเขาขึ้นมา แล้วเวลาใช้ปุ๋ยก็ใช้อินทรีย์ชีวภาพ โดยเฉพาะขี้วัวเนี่ยดีมากเลยนะคะ เพราะเขาจะชอบขี้วัว ส่วนขี้ไก่สดๆไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่ามันสดไปจะเป็นสาเหตุของการเกิดเชื้อรา